สวัสดีค่ะ เอนะคะ วันนี้เอพามาชมบ้านสวนหลังมินิมอลเล็กๆน่ารักนะคะ เป็นบ้านบ้านโปร่งนะคะ เป็นบ้านโปร่งเลยก็คือเป็นห้องโถงจะโปร่ง เป็นห้องโปร่งแบบเปลือยนะคะ เป็นบ้านสวนวิวเขานะคะ ในเนื้อที่ หนึ่งร้อย ตารางวา ในตัวบ้าน สามสิบแปด ตารางเมตรนะคะ แล้วก็ตอนนี้บ้านเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ มาถึงก็เข้าอยู่ได้แล้วนะคะ เข้าอยู่ได้เลยนะคะ นัดดูบ้านจริงได้ทุกวันอยู่ที่ตำบลเลาขวัญ อำเภอเลาขวัญ จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ในราคาอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ นัดดูได้ทุกวันเลย แล้วก็มีโรงสวนไว้ให้บ้างเล็กน้อยนะคะ มีมะม่วงแคนะคะ ขนุน แล้วก็จะมีต้นไม้นี้ด้วย แล้วก็มีแค ดอกแคนี่คือจะเป็นแคที่เอาไปทำกับข้าวนะคะ ไปแกงส้มหรือว่าผัดกินกับน้ำพริกนะคะ แล้วก็ยังมีพื้นที่อีกว่างมากนะคะ ก็คือเรียกว่าเอ่อท่านไหนที่มองหาเป็นบ้านพักตากอากาศมากางเต็นท์ปีใหม่ เขาดาวปีใหม่